งบ 95 เพชร สามารถซื้ออะไรได้ ไปดูกัน เดี๋ยวเข้าก่อน อูอูอูอะ ไปดูกันว่า 96 เพชร
And this to level it.
จะซื้อตัวอะไรได้
Oh, that was begging to be put home, but the goalkeeper has it.
เอา ไปดูกัน
Berbatov.
เอาตัวออกก่อน เดี๋ยวมีคนบอกว่า ผมเพิ่ง เอาเฮ้ย
Moving forward effectively.
เข้าผิด ฝั่ง
And he dealt with the threat posed.
โอ้ ชิบหายละ เข้าผิดฝั่ง ไปดูกัน ซื้อตัวสำหรับผู้เล่นใหม่ ที่มี 96 เพชร ไปดูกัน โอ้โห มีแต่เซิร์ฟอังกฤษ
To Berbatov.
แรกเลย พวกตัว
Fucre.
Legendary จะมีตัวราคาถูกและดี
Well, he stopped them in their tracks.
โห ทำไมมีคนขายแพงจังวะ ตัวแรกเลยนะ ท็อก ไม่ใช่นี่วะ ซออัปเกรด Cameraman 25 เพชร
And the keeper had the measure of that one.
ซื้อไป
Jürgen Kohler.
แล้วก็ซื้อตัวเริ่มเกมนะ
Yaya Toure.
โอ้โห
Dimitar Berbatov.
เพลงจัดจัด
Saeed Al-Owairan.
ตัวเริ่มเกมตรงนี้ยังไม่มีครับ ไปดูระดับ epic
Excellent use of the ball as they make their way forward.
ตัวนี้นะครับ ดีจริง แค่
Berbatov!
5 เพชรแต่โคตรคุ้ม ซื้อไปครับ
Spot on with that tackle.
เดี๋ยวผมหาตัวที่มันเล่นให้เกม ฮะ ขาย 1,000 ล้าน
Cristiano Ronaldo.
1 ล้านเพชร ใครจะซื้อก็ซื้อไปเถอะ
This could square the game.
ต่อ
Goalkeeping of the highest order.
สงสัย ผมต้องได้เปลี่ยนเซิร์ฟเลยครับ
Well, he's got to be pleased with that save. It's absolutely magnificent.
เอา เซิร์ฟเวอร์เต็มเฉย
Not away completely.
เผลอไปกดตรง100
No degree of difficulty at all for the keeper. Kevin De Bruyne on the move.
มาดูเซิร์ฟนี้กันว่าจะมีคนขายในราคาเท่าไหร่สำหรับตัวแสนถูก
Perfectly positioned to take it away. Modric.
3 ล้าน ราคา3 ล้านบาท
<laughs> ราคา3 ล้านบาท
ใช่ไหม
ไม่รู้น่าจะมี
ไม่รู้
This could level it.
แต่มีแค่ 66 เพชรนะ
Missed the chance, and the keeper didn't have to do very much. Well, this might be their final opportunity to draw level.
โอ้โห
Is this the moment? Well, flinging himself at the ball.
อันนี้สามารถผ่านโหมดไหนเมได้ไหนเม
And the keeper making sure there were no scraps for them to pick up.
แพ งแพงคือเก่า
Carvalho. Ludovic Giuly.
พูดดังๆพูดกี่บาทก็พูดกี่บาท
Beasley. Beasley. Beasley!
ทุกคนเขาได้ยินหมดแล้ว อิสบีดิ
And problem solved for now.
แล้วก็ตัวนี้ครับในราคา1เพชร
And there goes the final
โคตรถูก
to the
ใช่ไหม
supporters. Well, Derek, the fans
ไม่รู้ จบเกม ตัวนี้เอาไว้สตัน มาดูตัวนี้กันต่อ ตัวนี้ damage โอ้โห damage เป็น100ใครจะไปผ่านได้วะ ตัวนี้ขาย99โอ้โห ตัวทำเงินเดี๋ยวไปดูตัวทำเงินก่อนนะ11เพชร ซื้อเลย
แล้วพี่ตองเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ เลือดพี่เหลือ73
เหลือ
ตอนแรกเหลือ 76เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
86 อัศปดิ
เปลี่ยนเซิร์ฟ
สบิดิดอบโต
เซิร์ฟนี้โคตรบ้าโคตรแย่
แม่
อิซิบิเดรอครับ
เอปาเป
<laughs>
เอปาเป
สามารถผ่านโหมด Nightmare ได้ 1,000,000%
ถ้าไม่1,000,000%
ก็เรื่องของมึงเหอะคนดู มึงผ่านไม่ได้มึงก็ไม่มีเทคนิคอะคนดู แต่ก็ไม่มีใครดูหรอก ตัวนี้ ตัวไหนวะ ตัวนี้ ตัวทำเงินอยู่ไหนวะ ตัวนี้ ก็ตัวนี้ จะไปซื้อใหม่ทำไมวะ ตัวนี้แม่งมีตั้งเยอะ ว้าเสียเวลาจริงๆ เดี๋ยวไปซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ มาซื้อกับเรื่องของมือเหอะ
Couldn't keep it.
เพื่ออะไร
โอ้โห39ซื้อเลยโคตรราคาโคตรแพง เฮ้ยไม่ใช่โคตรถูก
กี่บาท
หรือใครอยากเอาตัวไปไว้บัฟนะครับ20ก็แพงเกิน
แล้วจะถามทำไม
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซื้อตัวนี้ ในราคา
5 ล้านบาท
2,500 เพชรนะครับกอดลี่ซื้อเลย
ซื้อ
ไม่แหงเอ้ยซื้อไม่ได้
And the emphasis is on creativity.
นี่ครับ เดี๋ยวเนาะอยู่ไหนวะ เอา
โอ้
อ๋อนี่ไง นี่คือเซตที่สามารถผ่านโหมดได้แม้ได้ 5% ไม่ใช่ 100% ถ้าพวกมึงผ่านไม่ได้พวกมึงก็กากแหละคนดู
ไม่เห็นมี